สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gypsy By Kru Ai คลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงแบบแรนดอมสำหรับทุกคนที่เข้ามาพบคลิปนี้ ด้วยความตั้งใจหรือว่าบังเอิญก็ตามแต่นะคะ ในหัวข้อคำถามเราจบกันแล้วจริงๆหรือเปล่าพร้อมบทสรุปนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวความรักที่มีปัญหากันนะคะ บางคนอาจจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันยังไม่จบลงกับหัวข้อคำถามเราจบกันจริงๆแล้ว หรือเปล่านะคะ เราสองคนจบกันจริงๆแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมีบทสรุปแล้วก็พร้อมคำแนะนำให้ด้วยนะคะ การทำนายคลิปนี้จะเป็นแบบ แรนดอม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ เราสองคนจบกันจริงๆแล้วใช่หรือไม่นะคะ เราสองคนจบกันจริงๆแล้วใช่หรือเปล่า ขอดูความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ อันดับแรกเลย ตอนนี้ความความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นแบบแรนดอมอะค่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่บล็อกกัน เลิกกัน ไม่ได้คุยกันนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไป หรือประมาณหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไป บางคนอาจจะเดือน สองเดือน สามเดือนนะคะ หรือแค่อาทิตย์เดียว คุณก็สามารถเข้ามาเช็ค energy พลังงานตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นก่อนนะคะ นึกถึงหน้าเขาได้เลยนะคะ พลังงานความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ในขณะที่เงียบหายกันไปนะคะ อ่านี่คือใบแรกนะคะ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่เนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นความรู้สึกของเขานะคะ ต่อไปจะเป็นความรู้สึกของคุณ ควายขอสับพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอสับพร้อมกันเลยนะ ใจเย็นๆ ขอให้ไพ่นะคะ ในแรนดอมครั้งนี้ <laughs> ได้บอกความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา ให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้อย่าง เอ่อ ได้อย่าง ได้อย่างใกล้เคียงที่สุดนะคะ โอเค ตอนนี้ได้ละมุมกล้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีกับคุณ เอ่อ ควีน ควีนไม้นะคะ โห น่ารักไหม ควีนไม้เท้านะคะ ใบที่สอง สิบดาบ ใบที่สามจะเป็น คิงเหรียญ และใบสุดท้ายจะเป็น Temperance ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เนี่ย เจ็บปวด ต้องบอกว่าเจ็บปวด เสียใจ เจ็บปวด เสียใจ สิ้นหวัง เครียด เหนื่อย เหงา ท้อ มาหมดนะคะ สิบดาบ เจ็บปวด เครียด เสียใจ เหนื่อยท้อหมดนะคะ ไม่มีความสุขกับชีวิต อยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นไปในแต่ละวัน ถามว่า ถามว่าทำไมเขาต้องรู้สึกแบบนี้ เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ก็ยังไม่มีใครนะ เออ คนนี้ยังไม่มีใคร แล้วก็อาจจะหาแต่เงิน แล้วก็บ้างานนะคะ ทำ ทำงานหาเงินอย่างเดียวเลย เป้าหมายในชีวิตของเขาตอนนี้คือทำงานหาเงิน แต่ แต่ในความรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้อะค่ะ ก็ ยังไม่สามารถที่จะแบบลืมคุณได้นะคะ หมายถึงเรื่องราวที่เลิกกันไปอ่ะ มันยังเป็นอะไรที่ทิ่มแทงใจเขาอยู่นะคะ หรือเรียกได้ว่า คนคนนี้ ยังรู้สึกกับคุณอยู่ละกัน อ่ะ ต่อไปมาดู เรามาเปิดความรู้สึกคุณบ้าง เริ่มจากใบแรกนะคะ รอเขาอยู่เหมือนกันใช่ไหม <laughs> มือหนึ่งอ่ะ อีกหนึ่งมือก็ยังจับนะคะ จับไม้ไว้ คุณก็ยังรอคอยเขานะคะ เห็นไหม และก็ยัง ยังรู้สึกชอบเขาอยู่นะเพื่อนๆ เห็นไหม คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ รอคอยปาฏิหาริย์ คุณรอคอยปาฏิหาริย์นะคะ อยากที่จะให้ เขากลับมา ช่วงนี้คุณส่อง คุณ คุณพยายามแบบ คุณอยากจะตัดใจหลายครั้ง ความรู้สึกของคุณตอนเนี้ย เออ มันเลิกกันน่ะรับได้นะคะ พอผ่านมาสัก สี่ห้า วันหรือหนึ่งอาทิตย์ กลับกลายเป็นว่าเริ่มมีความรู้สึกคิดถึงเขา แล้วตัวคุณก็ส่องเขาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เจ็บปวดนะ เนี่ย แสดงว่า คลิปนี้เป็นไปได้ คนที่ เอ่อ เพื่อนๆถามถึงอ่ะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายบอกเลิก หรือว่าบล็อกไปหรือหายไปจากชีวิต เอง โดยที่คุณก็แบบไม่ทันตั้งตัว <laughs> นะคะ หมายถึงเขาอ่ะเลือกที่จะทำแบบนั้น แล้วก็เจ็บเอง เพราะว่าไพ่ออกมาเนี่ยนะคะ ไม่แน่คุณอาจจะเป็นคู่กันนะ มีความรู้สึกว่าสอง เอ่อ สองคนนี้อ่ะอาจจะเป็นพัฒนา มีความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกเองนะ เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วเลือกมาทั้งหมด แปด ใบ ไพ่ แปด ใบนี้สามารถบอกอะไรได้เยอะเหมือนกันนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไม้ เห็นไหม ไพ่ไม้ขึ้นนะคะ คุณกับเขาเหมือนกัน นะคะ คุณเหมือนจะหันหลังให้เขาด้วยนะ เนี่ย คุณเหมือนจะหันหลังให้เขานะคะ ถ้าคุณดูนะ ตัวของเขายังรอคอย คุณก็เหมือนแบบ ยัง ยังรู้สึกอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบทุรนทุรายอะไรเท่าไหร่ พอมาถึงนะ ตัวของคุณไม่ได้เจ็บปวดแล้วนะ แต่คุณก็ยังรู้สึกกับเขาอยู่ แต่เขาเนี่ย โอ้โห ถ้าเปรียบ ถ้าเปรียบเหมือนเป็นไข้หรือไม่สบาย ก็ยังอยู่ในช่วงรักษาใจอยู่ เขาอยู่ในช่วงอกหักอ่ะ <laughs> เออ นะคะ จิตใจไม่ดี แต่เหมือนคุณอ่ะ รับ รับได้ละ อยู่ได้ละ stable ละ มั่นคงละนะคะ ไม่ได้อ่อนแอเหมือนก่อน แต่ลึกๆแล้วคุณก็ยัง ยังรู้สึกดีกับเขามากๆนะคะ ทีนี้มาดูกัน ส่วนตัวเขาได้เป็นคิงเหรียญ คุณได้เป็น Magician นะคะ เออ เนี่ย สองใบเนี้ยมันก็เป็นไปที่ทางบวก หมายความว่า ลึกๆแล้วนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่า อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอะไรดีเกิดขึ้นในอนาคต หมายถึงคุณก็หวังเขาก็หวังนะคะ การเปลี่ยนแปลงเขาต้องการอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ส่วนตัวคุณก็ไม่ทักไปก่อน แต่ถามว่าตัวคุณแอบมองแอบส่องเขาไหม คุณทำนะคะ เดี๋ยวขอขยายความเพิ่มเติม สองใบนะคะ ขอดูตัวของเขาก่อนนะคะว่า Temperance อยากที่จะขยายความเพิ่มเติมให้เราได้ทราบอะไรเพิ่มเติม ขอขยายความเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ อ่า ใบแรก สี่เหรียญนะคะ เขายังไม่อยากปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้หลุดลอยไป เนี่ยเห็นไหมนี่ เพราะว่าเราทำ แรนดอม นะคะ เราสองคนจบกันแล้วจริงๆหรือเปล่า นะคะ บทสรุปนะคะของเขาก็เป็น Temperance แล้วก็สี่เหรียญ เขายัง ยังยึดติดความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวคุณสิ เจ็ดดาบ แอบมองแอบส่องเขาอยู่ ขอขยายความนิดหนึ่งนะคะ แรนดอม <laughs> หลายคนนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ ที่หลายๆคนคอมเมนต์ว่าชอบ แรนดอม ครูไอมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ที่อยากจะให้แบบอัด แรนดอม แล้วฟังกันยาวๆ อะไรประมาณนี้อะเนาะ จะได้ไม่เบื่อ <laughs> ขอขยายความเจ็ดดาบนะคะ ขอขยายความเจ็ดดาบ โอเค เจ็ดดาบ แล้วก็สิบดาบนะคะ โอ้ คุณมีความรู้สึกว่า อันนี้เก้าดาบนะคะ เออ เออ โทษทีค่ะ สิบดาบ โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ตัวครูไอ อันนี้แปดดาบนะคะ คุณได้เจ็ดดาบ แล้วก็แปดดาบ แต่เขาคือสิบดาบขึ้นน่ะ ดาบเขามากกว่าคุณนะ เขาเจ็บปวดนะ คุณรู้ตัวปะ ความรู้สึกของเขา ทีนี้มา มาความรู้สึกของคุณน่ะ คุณไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ จะให้ทักไปก็ไม่อยากทักแล้วนะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบซิ อ๋อ เป็นอย่างที่ อย่างที่บอกแหละแอบมองแอบส่องไหม ตัวคุณก็แอบมองแอบส่องเขา แต่คุณไม่อยากทักไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณเริ่มแบบอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นแบบไพ่ขยายเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเข้าเลยแล้วกัน เข้าตาม topic เลยนะคะว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ คุณและเขาตอนนี้นะคะ จบลงกันไปแล้วจริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคค่ะ ใบแรก หนึ่งดาบนะคะ มีการเริ่มต้นละ หนึ่งดาบเนี่ย มีการเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นอย่างไร หนึ่งดาบพูดถึงในเรื่องของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง หนึ่งดาบนะคะ ในการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์นี้จบลงแล้วจริงๆหรือเปล่า มีการเริ่มต้นเกิดขึ้นละ The Tower แต่ The Tower ตรงนี้นะคะ คุณตกมาพร้อมกันนะคะ High Priestess ไม่แน่คุณอาจจะเป็นคู่กันนะคะ เนี่ย คุณอาจจะเป็นคู่กันก็ได้ ใครจะไปรู้ มีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์นะคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่บุญแล้วก็คู่กรรมกัน ถ้าดูจากตรงนี้คุณจะเห็น เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณมีความสุขเนี่ย คุณจะเห็นสัญลักษณ์เป็นสีขาวแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณทั้งคู่ทุกข์นะคะ จะเป็นสีดำ ดังนั้นครูอายมองว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่บุญและคู่กรรมกัน ยากที่จะเลิกลากันในช่วงเวลานี้นะคะ คุณคิดอย่างไร เขาก็คิดอย่างนั้น หมายความว่าตอนนี้ทั้งคู่ค่อนข้างที่จะทรมานในความรักครั้งนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันซิ แล้วยังไงอ่ะ มันจบกันแล้วเปล่านะคะ มันจบกันแล้วไหม The Hangman ปล่อยยาก ความสัมพันธ์นี้ปล่อยยาก คือตัวเขาก็คิดเยอะนะคะ หรือไม่ตอนนี้กำลังพยายามหาทางแก้ไขปัญหานี้อยู่ หรือชั่งใจว่าจะติดต่อคุณมาก่อนดีไหม คุณบล็อกเขาไปหรือยังนะคะ คุณก็เหมือนกัน ตอนนี้ไม่อยากทักไปละ เหนื่อย เหนื่อยที่จะทัก ทักมาเยอะละ ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ ก็กำลังคิดหาหนทางอยู่ว่า ตามจริงคุณอยาก move on นะ คุณทั้งคู่อะอยากเลิก อยากเลิกมากๆเลย แต่มัน มันพอมันอยู่ตัวคนเดียวแล้วมันเลิกไม่ได้อะค่ะ เออ เห็นไหม Emperor ยังนึกถึง ยังนึกถึงอดีตที่มัน ที่มันมีกันและกันอะนะคะ เขาเรียกว่าคุณก็ติดใน เออ เขาเรียกว่าเขาก็มีคุณอยู่ในใจ คุณก็มีเขาอยู่ในใจนะคะ ยังให้ความสำคัญทั้งคู่เลยอะ มันก็ยากนะที่ ที่จะ move on นะ พูดตรงๆ เพราะว่าคุณทั้งคู่ยัง ยังเก็บกันไว้ในหัวใจอยู่นะคะ มันยากที่จะแบบเดินออกจากกันในห้วงเวลานี้นะคะ ดังนั้นยากมากๆเลยที่จะ move on นะ ความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบ มันยังไงอะ The Fool The Fool มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่งดาบกับ The Fool มีการเริ่มต้นใหม่ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสองใบ ขอให้ไพ่บอกเลยนะว่าคุณจะ กลับมาไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วจริงๆหรือเปล่า ไม่ ไม่ทักไม่อะไรกันนะ แต่คิดถึง คิดถึงกันและกัน เขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ยังมีความรักอยู่นะคะ ส่วนตัวคุณก็ยังมีความรักเขาอยู่เช่นกัน คือเหมือนกันอะ เหมือนกันมากอะ แล้วแบบ The Tower คือตกลงมาก็ตกมาพร้อมกันนะ ใจของคุณทั้งคู่ร้อนรุ่ม หมายความว่าไอ้ช่วงเวลาที่มันแบบไม่ได้คุยกันอะ ต่างฝ่ายต่างเงียบอะ ไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ ต่างฝ่ายต่างร้อนรุ่มทั้งคู่เลย ขออีกสองใบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดพร้อมกันนะคะ ค่อยเปิดพร้อมกัน โอเคค่ะ The Empress โอ้โห ลุ้นลุ้นลุ้น แล้วก็เก้าถ้วย อือหือ เป็นไปได้ว่ารักครั้งนี้อาจจะเป็น คุณกับเขามีความต่างในเรื่องของอายุ อาจจะแบบ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ หรือไม่ หรือไม่ก็เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะ แต่คนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเนี่ย เป็นคนที่ไม่ต้องทำอะไรก็มีคนเข้ามาหาเยอะมากนะคะ คนที่คุณถามถึง แต่ตัวของเขาก็มีแค่คุณนะคะ ต่อให้จะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขาเยอะมากมาย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังแบบ ยังมองคุณเป็นคนสำคัญที่สุดนะคะ ขอเพิ่มเติมอีกสักสองใบนะคะ รักครั้งนี้จบแล้วหรือยัง ไพ่กั๊ก <laughs> ไพ่พยายามแบบไม่บอกให้หมดนะคะ พยายามที่จะบอกให้รู้ว่าสองคนเนี้ยเป็นคู่บุญและคู่กรรมกันนะ ตัดกันยากนะ The Empress แล้วก็เก้าถ้วยอ่ะ มันก็มีความสมหวังเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่ขอความชัวร์เพิ่มเติมอีกสองใบนะคะ กลับค่ะ สาม สามเหรียญออกมา confirm กลับชัวร์ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะคะ ยังได้กลับมาคบกัน เพราะคุณเป็นคู่บุญและคู่กรรมกันนะคะ ในภาษาไทยเป็นคู่บุญและคู่กรรมกัน แต่ถ้าในภาษาอังกฤษก็จะมีคำว่า soulmate นะคะ ที่แบบว่า เอ่อ เป็นเนื้อคู่ที่มาเจอกัน และจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ มีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ เออ ยังไงมันก็ตัดกันยากนะคะ แต่คำว่า soulmate หรือว่าคู่บุญคู่กรรมอ่ะ มันจะแปรเปลี่ยนเป็นคู่บุญบารมีนะคะ หรือว่าจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ twin flame ได้ไหมได้ค่ะ ดังนั้นช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลให้โอกาสคุณทั้งคู่ได้มาแก้ไขสิ่ง สิ่งที่ไม่ดี ได้มาแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ความรักตรงเนี้ย เอ่อ แก้จุดที่บอด เพื่อที่จะได้กลายเป็นจุดที่ดี และจะทำให้กลายเป็นรักแท้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นมองว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้อะ ถึงคุณจะเป็นคู่บุญและคู่กรรมกันก็จริง แต่การกลับมาครั้งนี้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของคุณน่ะ อย่างที่ครูไอบอกมันยังไม่จบกัน ยังได้กลับมานะคะ การกลับมาครั้งนี้จักรวาล หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ สายสัมพันธ์ทั้งหลายนะคะ มีโอกาสที่จะให้คุณได้กลับมาเห็นไหมเนี่ย คุณเลือกเอาเลยนะคะ ว่าจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในทิศทางใด คนที่เข้ามาดูแรนดอมคลิปนี้นะคะ น่าจะมีโอกาสได้กลับมารักกัน กลับมาคบหากันเป็นแฟนอีกครั้งหนึ่งนะ ได้กลับมาแน่นอน ไม่เกินสามเดือน บวกลบไม่เกินสามเดือนนี้นะคะ อืม เร็วสุดสามอาทิตย์ ช้าสุดสามเดือนนะคะ สามเหรียญ เร็วสุดสามอาทิตย์ ช้าสุดไม่เกินสามเดือน ยังไงก็จะได้กลับมาคบกันเหมือนเดิม ดังนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่จบสิ้นไปนะคะ โอเค ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ สี่ดาบ สี่ดาบ ถ้าตามความรู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าไพ่ แล้วก็สตอรี่ตั้งแต่ที่เราดูกันมาเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างเรียบร้อยละ เสร็จสิ้นละนะคะ หรือเป็นละครก็ตอนจบละ พักได้ หรือไม่ก็ปัญหาที่เหนื่อยหนักสาหัสมา มันแก้ไขแล้ว รู้คำตอบแล้ว นิ่งแล้วนะคะ เออ ดังนั้นสี่ดาบมันเป็นสภาวะของการนิ่งนะคะ ที่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ การกลับมาครั้งนี้อ่ะ มันจะนิ่งมากขึ้นในความสัมพันธ์ ราบรื่นมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้นนะคะ เป็นทิศทางที่บวกอย่างแน่นอนนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle Card กันบ้างดีกว่า เราทราบแล้วนะคะว่าคุณและเขาตัดกันยากมากในช่วงเวลานี้ เราได้เปิดในเรื่องของความรู้สึกเขาและความรู้สึกคุณ และเราก็มาขอคำตอบจากไพ่นะคะว่าความสัมพันธ์นี้จบลงกันจริงๆหรือเปล่า จะกลับมาตอนไหน อย่างที่ครูไอบอกว่าคุณทั้งคู่ยังมีความผูกพันทางจิตวิญญาณสูงมาก ยังคิดถึง ยังห่วงหา ยังรักกันอยู่ เร็วสุดไม่เกินสามอาทิตย์ ช้าสุดไม่เกินสามเดือน เขาและคุณจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกัน และกลับมาคราวนี้ทุกอย่างมันจะดียิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาขอดูเพิ่มเติมจาก Oracle Card นะคะ อันสำรับแรกขอดูเป็น The Romance Angel ก่อนเนาะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอสักสามใบ ขอสามใบนะคะ The Romance Angel อยากบอกอะไรสามใบนะคะ เกี่ยวกับ Random คลิปนี้ เราสองคนจบกันแล้วจริงๆหรือเปล่านะคะ Random คลิปนี้ โอเคได้แล้ว กระเด็นกระดอน อุ้ย very soon นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตรักของคุณ เห็นไหมอย่างที่ครูไอบอกนะ เร็วสุดไม่เกิน เออเร็วสุดสามอาทิตย์ แต่อยากจะบอกเนี่ย พอ very soon น่ะ มีความรู้สึกว่าเร็วสุดสามวันนี้เลยก็ได้ <laughs> อ่ะ คือการทำนายดวงของเราอะค่ะ เป็นการทำนายดวงแบบ random นะคะ แล้วก็ general reading อยู่แล้ว ดังนั้น การที่เขาคนนั้นจะกลับเข้ามา มันจะช้าจะเร็วอ่ะ มันขึ้นอยู่หลายๆปัจจัย บางคนนะคะ เอ่อ energy ของเขาอาจจะมีส่งถึงกันค่อนข้างจะสูง ไม่แน่ภายใน สาม วันนี้นับจากที่คุณดูคลิปนี้นะคะ เขาคนนั้นจะกลับเข้ามาวุ่นวาย กลับมาขอโอกาส กลับมาคืนดีกับคุณเร็วๆนี้ก็ได้ กลับมาคบหากับคุณเร็วนี้ไม่เกิน สาม วันนะคะ หรือบางคน สาม อาทิตย์ หรือนานสุดไม่เกิน สาม เดือนก็ยังยืนยันคำนี้นะคะ เฮ้ย คุณเป็น soulmate กันเหรอนะคะ Yes นะคะ This is your soulmate นี่แหละ คนนี้แหละคือ soulmate ของคุณ อย่างที่วายบอกว่า soulmate น่ะ ถ้าพูดถึงตามภาษาไทยก็จะเป็นคู่บุญและคู่กรรมเนาะ เออ soulmate มันก็จะเป็น เป็นการที่ตัดกันยาก และจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ก็จะให้คุณน่ะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ได้กลับมาคบกันอีกรอบหนึ่ง กลับมาคราวนี้นะคะ ก็พยายาม เอ่อ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดี เพราะว่าคุณสามารถที่จะพัฒนากลายไปเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ หรือว่าคู่บุญบารมีได้อย่างแน่นอนนะคะ โอ้โห แบบตื่นเต้นเลยอ่ะ เนี่ย นะคะ ถ้าใครฟังแล้วคุณมีความรู้สึกแบบดื่มด่ำและมีความเชื่ออย่างแรงกล้าเลยว่าแบบคลิปนี้เป็นเรื่องราวของคุณ คลิปนี้สิ่งที่ครูไอพูดในคลิปนี้จะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอนนะคะ คุณสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ หรือว่าบันทึกเป็นคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นจะต้องกลับมาภายในระยะเวลาที่คุณต้องการคุณเขียนได้เลยนะคะ ยิ่งคุณเขียนยิ่งมีพลังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเขียนเนี่ยเจตนารมณ์ของเราจะแรงกล้ามากเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นอะไรที่อุ้ยกลับมาเป็น <laughs> กลับมาเป็น new love อะกลับมาเป็นรักคนเก่า แต่กลับมาเป็น new love ของคุณคนเนี้ยนะคะ เพราะว่า topic นี้มันคือ เอ่อ topic นี้มันจะเป็นเราสองคนจบกันแล้วจริงๆหรือเปล่า เราถามถึงคนเก่านะคะ ทีนี้มันเป็นคนใหม่ไปไม่ได้ แต่เขาจะกลับมาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ก็คือแบบมีความชัดเจน มั่นคง จริงใจ ซื่อสัตย์ให้คุณอยู่แล้วนะคะ กลับมาเป็นเขาคนใหม่ เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ อ่า เดี๋ยวขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมจาก The Lover Oracle Card สามใบนะคะ อันนี้นะ เราใช้สำรับนี้นะ เดี๋ยวเราจะขอคำเพิ่มเติมจาก The Lover Oracle Card สามใบนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูใบแรกนะคะ โอเค นี่คือใบแรกของคุณนะคะ Manifesting Miracle นะคะ ก็คือ เอ่อ สิ่งที่คุณสองคนต้องการนะคะ โดยเฉพาะความรักเนี่ย คุณดู เดี๋ยวให้ดูด้านหลังไพ่ก่อน คุณดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้จะเต็ม จะเต็มไปด้วยต้นของความหวังความรักนะคะ ดังนั้นก็คือเขาก็บอกเลยว่าความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการอยากจะให้ เขา take action แสดงความรัก แสดงความชัดเจน แสดงความจริงใจให้กับคุณ ในไม่ช้าเขาคนนั้นนะคะ จะแสดงให้คุณได้เห็นถึงความรัก ความจริงใจที่เขามีได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อ่ะ ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ power นะคะ โอ้โห คุณดูด้านหลังของ power สิร้อนแรงขนาดนี้นะคะ เอ่อ คนสองคนนะคะ อยู่ใน อยู่ใน งูนะคะ ที่กอดรัดเป็นรูปหัวใจอ่ะ ถ้าไม่ใช่ soulmate อ่ะ มันจะคืออะไร คุณต้องเป็น soulmate กันและกันน่ะ คุณดูสิ คุณ capture ได้เลยนะคะ เนี่ย คุณดูไว้ให้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นะคะ เนี่ย ภาพนี้อ่ะ soulmate แล้วก็เป็นแบบ power of love หรือเปล่านะคะ คุณดูนะคะ ยังไงนะ คุณทั้งคู่อ่ะ มีความมี passion ต่อกัน แล้วก็พลังของคุณอ่ะ สื่อสารกันได้นะคะ เพราะคุณเป็น soulmate กัน แล้วด้านหลังเนี่ยก็เป็นในเรื่องของพลังจริงๆด้วยนะคะ ก็คือเวลาเนี้ยสัญชาตญาณอะเรียกร้องให้คุณทั้งคู่อะกลับมารักกันนะคะ ยังไงก็จะได้กลับมาอยู่แล้ว เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบเนาะ อ่า แต่นี้เป็นไพ่ใบที่สามนะคะ คนสองคนนะคะ จะต้องมีความไว้วางใจกันนะคะ ด้านหลังจะเป็น trust ความไว้วางใจนะคะ ความเชื่อใจกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตรักของคุณนะคะ เอ่อ คนคนนั้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงตนเอง ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขานะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Oracle Card นะคะ คำแนะนำบทสรุปจาก Oracle Card เรามี Oracle Card อีกสำรับหนึ่งนะคะ มาดูซิว่าบทสรุปเรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ขออีกสามใบ เราจะใช้เป็น Oracle Card สำรับนี้นะคะ Moonology Oracle Card นะคะ ขอบทสรุปสามใบให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอบทสรุปสามใบ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าอยากจะให้คลิปนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของตัวเอง สามารถคอมเมนต์ในเชิงบวกได้เลยนะคะ การที่คุณเขียนจะทรงพลังมากๆนะคะ เคย เคย คือการเขียนนะคะ มันจะเป็นเหมือนการเราจารึกอะไรบางอย่างลงไปอะค่ะ แล้วมันจะเพิ่มพลังให้คุณมีแบบ พลังความเป็นจริงเกิดขึ้นได้แบบเหมือน เหมือนมันอยู่ใกล้มาก ดังนั้นถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ เอิ่ม ใครบางคนนะคะ เป็น เป็นเหมือนอย่างที่ไพ่พูด คุณสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เขียนลงไปในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เอ่อ พยายามแบบ เอ่อ เหมือน เหมือน เหมือนคุณต้องการ อยากจะให้เขาคนนี้ เออ กลับมาดีขึ้นนะคะ หรือว่ากลับมาในห้วงเวลานี้นะคะ เอ่ อแล้วก็ส่งต่อพลังบวกนะคะให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยพลังตรงนี้ค่ะจะทำให้แบบเรื่องราวต่างๆค่ะมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ขอดูบทสรุปสามใบนะคะ แรนดอมของเรานะคะครูไอก็จะอัดไปยาวๆ <laughs> นะคะอัดไปยาวๆเลยแต่ก็มาถึงบทสรุปละเดี๋ยวเราขอสามใบ ใบแรกได้แล้วค่ะ โอเค อุ๊ยไพ่ใบนี้ดีนะคะเออ emotional running high นะคะเป็น super moon ด้วยคุณดูสิซูเปอร์อะ คือต้องบอกว่า เอ่อสิ่งไหนที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันกำลังจะเป็นจริงแล้วทุกเรื่องเลยนะเอออันนี้คือบทสรุปนะคะเป็นไพ่ที่บอกว่า อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่มันเป็นอุปสรรค นะคะหรือว่าสิ่งไหนยากๆอ่ะนับแต่นี้ไปง่ายหมดโอ้โหดีมากนะคะต้องบอกว่าดีมากเลยนะคะโอ้ไพ่ใบที่สองเขาบอกว่าคุณและก็คนรักของคุณนะคะเป็นอะไรที่ เป็นคู่กันอะนะคะดังนั้นมันในในช่วงเวลานับจากนี้ไปไม่เกินสามเดือนน่ะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วขอให้คุณวางใจนะคะคุณและเขายังไงก็ได้กลับมาปลอดภัยคือคือคือตรงนี้เหมือนเหมือนไพ่ต้องการอยากจะบอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นความรักของคุณและเขาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะดีมากๆด้วยนะคะขอดูอีกหนึ่งใบนะคะขอดูบทสรุปอีกหนึ่งใบ ขอดูบทสรุปอีกหนึ่งใบนะคะ อืมโอเค อย่าให้เอ่อความคิดลบดีกว่าขอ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 แนะนำแบบนี้นะคะอย่าคิดลบนะคะอย่าเอาอดีตมาตัดสินปัจจุบันการให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็คือไม่ว่าแล้วก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วขอให้คุณระลึกไว้ว่าดีเสมอดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องมุ่งเป้านะคะก็คือในเรื่องของการคิดดีคิดบวกอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะอย่าอย่าดึง energy ลบๆเข้ามาเพียงแค่ทำแบบนี้นะคะทุกอย่างหรือว่าสิ่งที่คุณใฝ่ฝันอะนะคะมันก็จะเป็นจริงได้ไม่ยากเลยนะจ๊ะโอเคขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟัง Random ในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าชื่นชอบ <laughs> จะได้รู้ว่าแบบหรือคอมเมนต์บอกก็ได้ว่าชอบในการดู Random พลอยจะได้ทำมาเรื่อยๆไว้พบกันใหม่ Random หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ